สมัยนั้น ดูเหมือนจะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทนเสถียรยานนท์ แล้วก็อาจารย์ศรีสุดาซึ่งท่านไปไหว้พระซะแล้ว ในยุคนั้น และการต่อมา พอจะเปิดท่านอธิการบดี ก็ อ้างว่าไม่มีทุน ที่จะมาตรงนี้ อาจารย์หลายท่านบอกว่าอธิการนี่มารับปากมาทำเซ็นสัญญากันหมดเรียบร้อยแต่ถึงเวลา ก็ไม่รับ พอไม่รับเสร็จเราเลยตัดสินใจว่า อ้าว จะให้ธปท.ทำก็แล้วกันธปท.เนี่ย ซึ่งศึกษานารีโรงเรียนวัดดาวคะนองโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาบอกแล้วหมดอุ้ยท่าน เลขาธิการคือคุณหญิงกัสมาดีอกดีใจได้อาคารหลังนี้ เราก็บอกดีก็ไม่เป็นไรหรอก พอถึงเวลาจริงจังเข้าท่านคุณหญิงกัสมามา คุณหญิงกัสมาบอกไม่รู้เรื่องเลย เพราะพวกนี้ไปบอกจริง แกก็ต้องมาดู พอมาดูแล้วบอกไม่ต้องเกรงใจนะ จะรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไร ผลที่สุดคุณหญิงกัสมาแกก็เลยพูดมาว่าดิฉันน่ะท่านเป็นคนจริงนะ พูดตรงๆนะ เราบอกเราเนี่ยจริงกว่าคุณหญิงอีก เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาอยู่ระดับบริหารแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะหานักศึกษานักเรียนนี่มาให้ท่านได้ แต่ท่านผอ.เหล่านี้ มีโอกาสถ้าหานักเรียนมาให้ที่นี่ได้เปิดให้เลย ทุกคนเงียบหมดเลย ก็เป็นว่าโรงเรียนมัธยมสุทธารามหรือจะมอบให้ธปท.ก็ ยุติกันไป พอยุติกันไปเสร็จเรียบร้อยเราจะทำไง เราจะเปิดเองดีไหม ถ้าเปิดเองเนี่ย ก็จะต้องเสียสละ ห้องล้างไต เพราะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโรงเรียนเนี่ยมันสูงมาก ห้องล้างไตก็สูงมาก ที่ประชุมกรรมการมูลนิธิเราก็เลยบอกว่า เอาห้องล้างไตไว้เถิดช่วยผู้ด้อยโอกาสยากไร้ไว้ ก็เลยเอาเครื่องล้างไตไว้ศูนย์ฟอกเลือดล้างไตไว้ ก็เลยตัดสินใจ ว่าเอาไพ่ใบสุดท้าย ถ้าเกิดกทมไม่รับเราก็จะทำเอง บังเอิญ สมัยนั้นน่ะคุณถวิลไพศาล เป็นรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วแล้วก็เป็นสส อยู่ในเขตแถวแถวนี่ชานกรุงเทพเนี่ยที่มากุฏิ พอมาเสร็จเนี่ย แล้วก็คุณสิริเวชรัตนเทพสถิตก็มานั่งคุยกัน ก็เลยตัดสินใจว่ายกให้กรุงเทพมหานคร ก็ติดต่อกันเป็นภายในก็ได้คุยกับ คุณนินนาถชลิตานนท์ สมัยนั้นเป็นรองปลัดกรุงเทพมหานครดูแลการศึกษา ท่านภวินไพศาลเนี่ยเขาเป็นสสด้วยและดูเหมือนจะเป็นรัฐมนตรีด้วยก็โทรศัพท์คุยกับนินนาถ ท่านนินนาถก็ จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็แล้วแต่ก็รับ โรงเรียนก็เกิดเดินคลื่นได้ตลอดมา และทุกคนที่เปิดมา หลายองค์กรก็บอกมันจะเปิดได้สักกี่น้ำนักเรียนที่ไหนจะมาเรียน ไปมาครั้งนั้นเปิดเนี่ยมีนักเรียนถึง300คน แต่มาปัจจุบันเนี่ย มีนักเรียน 1,300 กว่าคน และอาคารเรียนก็ไม่เพียงพอ เราก็เลยตัดสินใจ ของบประมาณหางบประมาณจนได้ อีก45ล้านบาทมาสร้างอาคารหลังใหม่นี้ นี่ความเป็นมาของ โรงเรียนมัธยมสุทธาราม โดยที่เราใช้เงินที่เราหาไม่ได้หยัดในแรงกายเนี่ยถึง50กว่าล้านเอามาสร้างอาคารละครั้งแรก นี่เป็นส่วนที่หนึ่งและหลายคนก็สงสัยว่าเราทำไปทำไม ไอ้ที่จริงแล้วบอกไม่อยากจะทำหรอกอยากจะอยู่เฉยๆให้สบายๆแต่ทีนี้ ในด้านการศึกษาก่อน ในด้านการศึกษาเนี่ย ในเขตคลองสานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยพอใครจบโรงเรียนวัดสุทธาราม จะไปสอบเข้าที่ไหน มาถึงหลวงพ่อ ท่านพระครูท่านเจ้าคุณฝากลูกหน่อยเถิด จะไปฝากเข้าที่ไหน เอาศึกษานาลีทวีทาสาธิตบ้านสมเด็จ บางประกอบ สวนกุหลาบ ต้องมาพึ่งพระทั้งนั้น ไอ้เราก็บอกโอ้แม่ แล้วท่านทั้งหลายจำไว้นะ แม้แต่บ้านสมเด็จเนี่ย สมัยนั้นมันไม่ได้เข้าง่ายอย่างนี้หรอกนะมันเข้ายากนะ ก็ฝากเข้าบ้านสมเด็จไปก็ เยอะ เพราะเราสนิทคุ้นเคยกันมาก นะ แล้วตั้งแต่นั้นมาแล้วแม่เหนื่อยแล้วคือเรื่องฝาก จนคนหลายคนเรียนจบแล้วทำงานแล้ว เรายังใช้หนี้โรงเรียนต่างๆหรือว่าพระต่างๆที่เราไปฝากเขานี่ยังไม่หมดตราบเท่าทุกวันนี้ ฉะนั้นเราเลยมุ่งมั่นว่าเราก็การศึกษาน้อยจบแค่ป.4 ลองสร้างโรงเรียนมาสักดูหน่อยเถอะนะ ก็เลยลองดู ก็สร้างจนเป็นผลสำเร็จ เพราะในเขตคลองสานเนี่ย ไม่มีมัธยมตอนปลายเลย ไม่มีมัธยมตอนปลายเมื่อจบแล้วก็ต้องไปดิ้นรนหาเข้าที่อื่นกัน เราจึงพยายามดิ้นรนมาจนประสบความสำเร็จถามว่าทำไมเราต้องดิ้นรน ถ้าเกิดเราไม่มีอดีต เราก็คงไม่มีปัจจุบัน ไม่มีปัจจุบันอนาคตก็ไม่เกิด โรงเรียน ต่างๆหรืองานต่างๆมันเกิดเพราะมีอดีต นะแล้วความยุ่งยากแต่ละอย่างเนี่ยนะ มันมี3อย่างเรื่องโรงเรียนนี่เอาเข้าๆตรงนี้ ห้องฟอกเลือดล้างไต กับศูนย์จักษุแพทย์ แล้วก็เรื่องวัด เอาสักเรื่องหนึ่ง พวกนักศึกษา ที่มีสติปัญญา อยากจะฟัง เรื่องไหน ที่กล่าวมา3เรื่องเนี่ย ศูนย์จักษุแพทย์ฟอกเลือดล้างไต เรื่องวัด เอาข้อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นชม เอาเร็ว เอาอะไรนะ ฟอกเลือดล้างไตนะ ในเมื่อนักเรียนนักศึกษาอยากฟังเรื่องฟอกเลือดล้างไตเนี่ย ซึ่งดั้งเดิมเลยเนี่ย ศูนย์ฟอกเลือดล้างไตเนี่ยมันเป็นตึก2ชั้น ดั้งเดิมเลยในเมื่อ80 ปีที่แล้ว ตรงเนี้ยเป็นป่าช้า ตรงเนี้ยก็เป็นป่าช้าหมดเลย ฉะนั้นใครมานั่งศาลานี้หรือมา ทำบุญที่ตรงนี้ จะมีแรงกิตยานุภาพของดวงวิญญาณต่างๆพุ่ง ขึ้นมาให้พวกเราได้รับพลังตรงนั้นถ้าพวกเธอมีเซนส์ดีๆและทุกคนไปก็ประสบความสำเร็จ มันแปลกตรงนี้และตรงศูนย์ฟอกเลือดล้างไตเนี่ย เป็นป่าช้าเมื่อเป็นป่าช้าเสร็จเรียบร้อย เราก็พยายาม อยากได้ที่แปลงนี้แต่เนื่องจากว่า เป็นของบุคคลเขา ที่101ตารางวา เราก็พยายามวิ่งขอซื้อเขาจนประสบความสำเร็จกว่าจะซื้อเขาได้เนี่ย นักศึกษาทั้งหลายนะ เราจะต้องหาเงินเนี่ย มากมายเยอะแยะเพราะในชีวิตเราเนี่ย เราไม่ได้เด็กดีมาจากไหน เราเป็นเด็กที่ ฆ่าคนไม่เป็นเท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยขโมยวิ่งราวปล้นจี้ นี่เราเป็นหมด และในที่สุดเนี่ย เราก็ต้องไปพบกับจุดจบ ที่เขาให้ไปอยู่ในรั้วของสถานฝึก พอเราไปอยู่ในรั้วสถานฝึกเนี่ย เพราะเราเป็นเด็กหนีออกจากบ้านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 เนื่องจากว่าพ่อเนี่ย แกเกลียด ลูกคนไหนก็แล้วแต่หรือคนต่างๆที่ขโมยไอ้เรานี่มันก็ชอบขโมยเงินพี่ๆน้องๆขโมยเงินพ่อ จนวันหนึ่งในพ่อจับได้แล้วไล่ออกจากบ้าน เราก็บอกอ้าวไม่เป็นไรแล้วก็ออกจากบ้านไป ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดเนี้ย ไม่ได้เข้าบ้านเลย เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อเราไปจุดจบ3 ครั้ง อยู่ในสถานฝึก และแล้วบุญเรายังมีบ้าง ที่ว่าบุญมีเพราะว่า ครั้งสุดท้ายเนี่ย ท่าน หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร เป็นผู้อำนวยการสถานพินิจ และท่านศาสตราจารย์ประภาสกวยชัย เป็นอธิบดี ศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง ท่านมาเจอเรา พอมาเจอเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกคน ไม่กล่าวก็ไม่ได้คือ ท่านแพทย์หญิงอำนวยศรีจามริ เป็นแพทย์ ที่อยู่ในสถานฝึกนั้น มาเจอเราแกคงถูกโฉลกชะตาเรา พอแกรู้ว่าเราจะ ปลดปล่อยแกถามเธอจะไปอยู่ไหนเหรอผมบอกผมก็ไปเรื่อย จะไปไหนที่ไหนมีข้าวกินอะไรกินผมก็ไป แกก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกับอาจารย์ประภาส อาจารย์ประภาสกับหม่อมอดุลกิจก็มาคุยกับเรา เราก็บอกครับผมก็ไปทำเรื่องผม และเราในฐานะที่เป็นเด็กอยู่ในสถานฝึกไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้องไปเยี่ยมเลย แต่เดชบุญว่ามีครูศรีทัศน์ท่านหนึ่งดูแลเราตลอดมาตลอดระยะเวลา2 ปีกว่าเกือบ3 ปี แกก็บอกเธอปล่อยแล้วไปอยู่ไหน แล้วบอกผมไปทำเรื่องผมสิครูครับแกบอกครูขออะไรสักอย่างได้ไหมครูช่วยเธอมาตลอด ครูก็เหมือนแม่เธอคนหนึ่งนะเธออยากได้อะไรครูจัดการให้หมดนะ เธอผิดกับ เด็กคนอื่นๆนะ700-800 คนเนี่ยนะบอกครับครูต้องการอะไรครับ ครูขอให้เธอไปบวชให้ครูสักหน่อยเถอะนะแล้วบอกครู คนนี้คนเร็วๆหรือคนนี้เหี้ยอย่างผมนี่เราจะไปบวช โอ้โหเราที่ใจหายเลย เขาบอกเอาเถอะ ครูเนี่ยมีลูกสาว2 คน และอีกคนนึงก็จะกระเดียดไปไม่เคยเต็มร้อย ครูขอเธอไปบวชเลยเถอะนะ เราก็เอ้าบวชก็บวช จะไปบวชที่ไหนก็ไปเขาก็พาไปหาท่านหม่อมอดุลกิจแล้วก็อาจารย์ประภาส อาจารย์ประภาสหม่อมอดุลกิจก็เอาเราไปฝากไว้ที่จิตภาวันวิทยาลัย คือ อาจารย์กิติวุฒโธ เราก็ไปอยู่ที่ตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย เราก็พยายามศึกษาสิ่งแวดล้อมต่างๆหมดเลย ทีนี้พอพ่อแม่รู้เข้า แม่ก็ดีอกดีใจรีบไปเยี่ยมที่จิตภาวัน พอเราไปอยู่สถาบันนี้ได้3 ปี แม่ก็บอกอายุครบบวชแล้วกลับมาบวชที่วัดบ้านแล้วนะลูกนะนะเนน เราบอกอ่ะก็ได้ ก็จึงกลับมาบวชที่วัดสุทธาราม มาเจอท่านพระครู สุทธาลังการอดีตเจ้าวาดวัดนี้ ท่านก็เข้าใจว่าสมัยนั้นน่ะใครที่ผ่านจิตภาวันมาจะต้องเก่งมากมายความรู้แน่นมาก ท่านก็เลยบอกว่า พระ จบมาจากจิตภาวันเนี่ยจะพัฒนาเด็กแถวนี้ได้ยังไงบ้าง เพราะแถวเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเป็นป่าหมดแล้วมีแต่สลัมทั้งนั้น ยาเสพติดล้อมรอบนี้หมดเลย แล้วคนด้อยโอกาสก็เยอะ ในที่สุดเราบอก ผมก็จะลองดูซิอ้าว เราก็เขียนเป็นโครงการ5 ปี ทั้งเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ด้านนี้เลยแต่ในเมื่อ ถูกหยิบยื่นมาตรงนี้ก็เลยต้องทำตรงนี้เขียนโครงการมาพอเขียนโครงการมาได้ประมาณ ไม่นาน หลวงพ่อเจ้าวาดพระครูสุทธาลังการเนี่ย ซึ่งลาสิกขา โอ้โหใจหายหมด ไอการลาสิกขาของท่านเนี่ยก็มาจากสาเหตุหนึ่ง โรงเรียนวัดสุทธาราม ซึ่งโรงเรียนเนี่ย ในโครงการเนี่ยของอดีตเจ้าวาดเนี่ยจะต้องเอาเมนไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็โรงเรียนเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งตลาด ทีนี้ ไวยาวัจกร ไม่เห็นด้วย ท่านก็ไม่ว่าเอา และในที่สุดเนี่ยท่านไปธุดงค์ เราก็ไปธุดงค์กับท่าน ไปธุดงค์ท่านก็ตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดคือรองเจ้าวาดเป็นรักษาการ โรงเรียนนี่มาขอกั้นรั้ว วัดก็ไม่ให้เจ้าวาดไม่ให้เจ้าวาดบอกว่าถ้าไปกั้นรั้วแล้วเนี่ย เด็กพอเลิกเรียนเนี่ยกลางวันก็ตามเด็กมันจะไปกินข้าวที่ไหน ท่านไม่ให้กั้น แล้วท่านก็ไปธุดงค์ กลับมาเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนกั้นรั้วเสร็จหมดเลย เจ้าวาดท่านตัดสินใจสึกเลย นี่ขอโน้มไว้นิดนะเมื่อสึกเสร็จท่านสึกไปได้ประมาณสักเดือนกว่าๆท่านไปบวชใหม่ ไปบวชอยู่ที่วัดไทรบางโคเนี่ย ไปอยู่กับหลวงพ่อพูน เราก็ตามไปอู้อาจารย์บวชแล้วดีจังเลยไปอยู่นั่น พอไปอยู่เสร็จนะ แล้วท่านเองเนี่ย ไม่นาน หลวงพ่อพูนมรณภาพตาย ผู้รักษาการเจ้าวาดตรงนั้นเกรงว่าองค์นี้เป็นพระครูสัญญาบัตรจะมาแย่งตำแหน่งเจ้าวาดอีก ก็เลยขับไล่หรือว่าทำทุกวิธีทางให้ท่านย้ายออกจากวัดนี้ไป ท่านก็เลยตัดสินใจไม่รู้จะทำไงเขาไล่ก็สึกอีก สึกไปได้ไม่กี่วันท่านไปบวชอยู่ที่วัดคลองภูมิ โดยมีหลวงพ่อวงวัดปริวาสเป็นพระอุชา พอบวชเสร็จเรียบร้อยไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะ ได้พอสมควรนะ อาจารย์หวินเจ้าวาดวัดคลองภูมิมรณภาพ ใครไปเป่าหูอีกนี่เขาเป็นเจ้าวาดมาก่อนเป็นสัญญาบัตรด้วยเนี่ยนะ เดี๋ยวมาแย่งตำแหน่ง เขาก็ขับไล่แกอีกพยายามไล่หมดแกเลยตัดสินใจเอ้า ผมขอพักพิงอิงอาศัยเฉพาะเข้าพรรษาเถิดเขาก็ไม่ยอม ท่านเลยตัดสินใจเดินธุดงค์ไปเรื่อย พอเดินธุดงค์ไปถึงโคราชอำเภอปักธงชัย พอไปถึงปักธงชัยเนี่ยตอนนี้เราไม่ได้ไปกับท่านเราไม่รู้ ได้ข่าวอีกทีนึงว่า ท่านสึกแล้ว เราก็เอ๊ะท่านสึกอีกแล้ว พอสึกไปท่านสึกไปคราวนี้ได้หลายปีนะ ได้ 6-7 ปี มารู้อีกทีนึงว่าท่านบวชแล้ว เราก็เดินทางไป ที่ป่าช้า ที่ ตอนนี้เป็นวัดป่าสันติธรรม ก็ไปเจอท่านบอกอาจารย์ ทำไม สึกแล้วบวชอีกล่ะแกบอกท่านเอ้ยผม กรรมมันเยอะ ที่เดินมาเนี่ย มาเจอแม่ ต้องการมาโปรดแม่แต่แม่เนี่ย นอนเนี่ยจมกองมูดกองอึหมดกินข้าวผสมอึอะไรไม่มีใครดูแลเลย ท่านเห็นดังนั้นทนสภาพนั้นไม่ได้ ท่านเลยสึกก็มาดูแลแม่ พอแม่ตายวันนั้นอ่ะตอนเช้าตอนเย็นบวช แล้วท่านก็เอาศพแม่ท่านไปไว้ที่ป่าช้านี้แล้วท่านก็สร้างวัด ขึ้นมาที่ป่าช้าอันนั้น ปัจจุบันนี้คือวัดป่าสันติธรรม และท่านก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ อาตมาก็ไปจัดการทำศพให้ท่านเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นอดีตเจ้าวาดท่านหนึ่ง การต่อมาเมื่อเจ้าวาดลาสิกขาไป ผู้รักษาการเจ้าวาด ก็มาบริหารวัดเราก็โครงการนี้บอกเจ้าวาดท่านให้เขียนไว้อุ้ยดีดีโครงการนี้ทำได้เลยเอาเลยสนับสนุน แต่บอกแล้วท่านบอกสนับสนุนแต่การกระทำของท่านไม่ได้สนับสนุนเราเลย เราไม่รู้จะทำยังไงท่านไม่เห็นด้วยเลย เราก็เลยตัดสินใจเอาไม่เห็นด้วยเราก็พระบวชใหม่ก็เลยตัดสินใจจะพยายามศึกษาเล่าเรียนให้เต็มที่แล้ว เช้าฉันเช้าเสร็จบิณฑบาตเสร็จก็เดินจากนี้ไปปากคลองตลาด รถมันติดมาก ไปปากคลองตลาดเสร็จเรียบร้อยพอเดินไปทีไรก็นึกถึงโอ้สมัยกูเป็นเด็กเนี่ยกลางสะพานพุทธกระโดดน้ำหนีตำรวจก็เยอะ ไปใต้สะพานพุทธเนี่ยที่มันมียื่นออกมาตรงไอ้แม่น้ำน่ะตรงนั้นมันมีท่อประปาส่งน่ะไปนอนค่อมท่อประปาหนีตำรวจเนี่ยก็หลากหลายครั้ง ไปถึงตรงนั้นนึกถึงสภาพเป็นเด็กแล้วก็ไปอบรมเด็กบ้านเมตตาเป็นระยะเวลาถึง10 ปีมั้ง พออบรมเด็กบ้านเมตตาเสร็จเรียบร้อย เลิก เที่ยงครึ่งก็เดินจากบ้านเมตตาเนี่ยไปท่าช้าง ไปเรียนหนังสือ ที่วัดระฆังเรียนอภิธรรม พอเรียนอภิธรรมจบ 3:30 ก็เดินจากท่าช้างเนี่ยมาข้ามเรือมาวัดมหาธาตุ มาเรียนอภิธรรมกับท่านอาจารย์สุมนนันทิโก ใครไม่รู้จักมั้งอาจารย์สุมนนันทิโก ใครรู้จักไหม นี่ขอตำหนิหน่อยนะ ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์เนี่ย ไม่ได้ศึกษามาเลย เพราะอะไร อาจารย์สุมนนันทิโกเนี่ยเป็นผู้ปั้น เจ้าวาดวัดจักรแดง นี่เป็นคนสอนเรามา ฉะนั้นทราบว่าเมื่อเช้าไปวัดจักรแดงมา ก็นี่ไงอาจารย์สุมนเป็นเจ้าวาดองค์กร นะแล้วก็ปั้นมาเจ้าคุณองค์เนี่ยมาเป็นตัวตายตัวแทนท่าน เห็นไหมเมื่อท่านสิ้นไปแล้วตัวแทนที่ก็เกิดขึ้นมาเห็นไหม นี่ พอเราจบอภิธรรมบัณฑิตเสร็จเรียบร้อย เราก็มาลุยงานพอมาลุยงานก็ บอกหลวงพ่อเจ้าวาดบอกผมจะทำงานท่านบอกท่านไม่ค่อยเห็นด้วยเราบอกแต่ผมต้องทำเพราะผมเป็นเด็กบ้านนี้จะต้องปราบเรื่องยาเสพติดให้หมด ถ้าไปพูดโครงการเหล่านี้ใครๆก็เห็นด้วย แต่ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่เห็นด้วยโถไอเด็กมูลซึมนะเพิ่งบวชมา เบื้องหลังก็ลักเล็กขโมยน้อยวิ่งปล้นเข้ามาขโมยเข้ามามันจะมาทำอะไรได้ เราก็เลยลองดูเราก็บอก ในใจพ่อแม่มึงไม่นับถือกูก็ไม่เป็นไรเว้ยในใจก็คิด กูเอาลูกมึงเว้ย ก็เข้ากับลูกชวนลูกเข้ามาตั้งเป็นคณะทำงานกัน แล้วก็ไปเข้ากับ ทหารพัฒนาตอนนั้นอยู่ที่ ตรงพระรูปทรงมาเอาทหารพัฒนาเนี่ยมาสอนแผนกช่างไฟฟ้าช่างอะไรเนี่ยเอามาสอนที่นี่ จนให้เด็กบางเนี่ยมีงานทำพอมีงานทำแล้วก็มารวบรวมคนกัน ในที่สุดก็จำเป็นจะต้องคิดว่าต้องมี เงินทุน เราเลยตัดสินใจว่าต้องสร้างเป็นมูลนิธิ เราก็พยายามหาเงินครั้งแรก 2521 ก็บอกจะจัดเททองหล่อพระให้เป็นของที่ระลึกกับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญสักหน่อย ไปขออนุญาตเจ้าวาดเจ้าวาด ดีดี ทำได้ดีแต่ไม่ให้ใช้สถานที่ เราก็ไม่รู้จะทำไงไม่ให้ใช้สถานที่ เราเลยตัดสินใจนู่นไปเททองหล่อพระที่หน้าสมาคมตระกูลลิ้มน่ะ ไปเทตรงนั้นน่ะ พอไปเทตรงนั้นเสร็จ ในวัดกับมีอะไรรู้ไหม มีงิ้ว วัดเททองหล่อพระเรา ที่ต้องไปใช้ที่สมาคม ตระกูลลิ้มเป็นศาลเจ้าจีนคนจะมองเห็นแต่วัดกับมีงิ้ว มันสวนทางกันหมด เราก็เอ้าก็ทำไป ในที่สุดเราก็มานั่งคิด ไม่ยั่งยืนหรอกหลวงพ่อเจ้าวาดตรงนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีความรู้ความอะไรพอสมควร เราก็มานั่งคิดเรามานั่งฟังนโยบายของหลวงพ่อเจ้าวาดรูปนั้น ท่านก็ต้องการจะยกช่อฟ้า วิหารหลวงพ่อฉิน ช่อฟ้าวิโบสถ์เก่าเนี่ยนะ ท่านก็ทำเรื่อง จะทูลเชิญเสด็จสมเด็จพระเทพ ทีนี้ เราได้ยินเราบอกก็ไปกราบเรียนท่านอาจารย์ผมเคยอยู่จิตภาวันมานะอาจารย์ทำอย่างนี้สิอาจารย์อย่าไป ทูลเชิญเอง บารมีเราไม่ถึงหรอก แล้วทำไงเราบอกอาจารย์ ผมอยู่จิตภาวันเนี่ยนะ ท่านอาจารย์กิติวุฒโธเนี่ยเก่งมากนะแล้วทำไม ท่านเองจะทูลเชิญเสด็จสมเด็จพระเทพเนี่ย หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านไม่ทูลเชิญเอง ท่านแต่งตั้ง บุคคลใดบุคคลหนึ่งให้เป็นประธานจัดงานในนั้น แล้วทำหนังสือตรงเนี้ย อันหนึ่ง ขอในการจัดงานตรงนี้ให้ขอให้ท่านได้ นำความขึ้นกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จเป็นประธาน เขาทำตรงนี้อาจารย์เพราะบารมีท่านก็ยังไม่ถึงตรงนั้นผู้ที่เป็นประธานตรงนั้นก็อ้าวตามหนังสือตรงนี้ความเจตนาก็อ้างถึงหนังสือกิตติวุฒโธตรงนี้มีความประสงค์ พิจารณาแล้วจึงเห็นสมควรอัญเชิญเสด็จ จึงกราบเรียนท่านราชเลขานำความกราบบังคมทูล การจะควรประการใดสุดแต่จะทรงโปรดอะไรแบบนี้ก็ทำอย่างนี้ เท่านั้นโอ้ท่านด่าเรายับเยินเลย ทีนี้ท่านทำหนังสือเองลงนามเอง อีวันหนึ่ง หนังสือสำนักราชเลขามาส่ง เราก็ข้องใจแล้วเกินจะเป็นยังไง เราก็ เอาจดหมายเนี่ยมาเถอะว่าใช้วิชามารหน่อย ก็เอากาต้มน้ำมาตั้งไว้ และกามติดแน่น ไอมันขึ้นมาเราก็เอาตรงกาวตรงเปิดเนี่ยเอาไปอังอยู่ไอ้ตรงควันนั่นน่ะ จดหมายก็เปิดสนิท เราก็อ่านดู ว่าได้นำความกราบบังคมทูลแล้วและส่วนเกี่ยวข้องไม่สมควรเสด็จ เพราะเป็นสถานที่ รถยังเข้ามาไม่ถึงเลยสมัยนั้นน่ะนะ ก็เป็นยุติไป ทีนี้ปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าวาดองค์นั้นเกิดคิดว่า บารมีท่านมากท่านทำหนังสือแต่งตั้งกรรมการจัดงานรับเสด็จ ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จ เท่านั้นล่ะทีนี้ฝ่ายไวยาวัจกรก็เกิดไม่ค่อยถูกกับเจ้าวาดองค์นี้ ท่านเองพอท่านรู้ว่าเอ๊ะ เจ้านายไม่เสด็จทำไมเจ้าวาดไปประกาศว่าเสด็จและทำเหรียญออกมา ไวยาวัจกรก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปสำนักราชเลขาขอทราบรายละเอียด